เอาโหย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชียร์เรียนจะไปเก็บปลาค่ะวันนี้
มา
ตาย
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องกำนันเสือ Thailand ครับ คือจบจากนาของแม่ร้อยเรียบร้อยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นนาของพี่ชายนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ต่ำแล้วก็น้ำท่วมเหมือนกันเลยครับ ก่อนที่เราจะหว่านหรือเราจะปั่นนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องสูบน้ำออกก่อนนะครับ ถ้าน้ำเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้ใบปั่นนะครับ ไม่ถึงดินนะครับ หรือว่าอาจจะปั่นผือเพราะว่าต้นผือแล้วก็กอหญ้ามันเยอะนะครับ อาจจะไม่ขาดครับ แค่ล้มเดี๋ยวก็ฟื้นเร็วครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ สูบน้ำออกก่อนปั่นครับ เพื่อให้ใบปั่นนะครับ ถึงดินแล้วก็ตายจริง ช่วงกลางคืนนะครับ พ่อกับแม่ก็จะมาติดเครื่องรถไว้ครับ เพื่อสูบน้ำออกนะครับ ตอนเช้าเราก็จะได้ปั่นเลยครับ
มันจะเห็นข้างหน้าแหละ
พี่ชายมาปั่นน้ำแต่เช้าครับผม แล้วเสือก็จะได้ มารับพี่ชายนะครับ ขึ้นไปกินข้าวที่บ้านนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือได้ยินเสียงเห่านะครับ นึกว่าใครครับมาดูครับ
ตาย <laughs> ตัง มางมป่าติ
จากนั้นจากจะได้มารับคนนะครับก็ได้เอามีตังกลับก่อนนะครับ
ไปตัง เอามา
ไปล้างตัวก่อนครับ แล้วค่อยไปอาบน้ำนะครับ แต่ต้องให้ล้างขี้โคลนออกก่อนนะครับ น้องชอบเล่นน้ำมากเลยครับ อยู่ได้ทั้งวันครับ
โอ้โหสุดยอด ไปพอละไปขึ้นครับล้างตัวแล้วค่อยไปอาบน้ำไปมา ตังมาเร็ว เอาขึ้น ขึ้นนี่มาขึ้นมา
นี่นะครับ อันนี้ก็คือเจ้าของนานะครับ น้องเชลีน เสื้อสีม่วงครับ วันนี้จะหว่านข้าวนาพี่ชายนะครับ อันนี้ก็คือครอบครัวของพี่ชายครับ จะมาช่วยหว่านข้าวนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชียร์ลีนจะไปเก็บปลาค่ะวันนี้ โอ้ดีเลยมีเบ็ดด้วย
เดี๋ยวไป
ไปแม่ห้ามไป
ไม่ใช่ ไปตัดยาวแล้ว
ไปเอาเชือกนั่นนะ
จับลูก ไง กูดอก ผมหัวนั่นปาก
ไงอยู่
งู
แถวนี้ใส่ล้อเหล็กเกือบจะทุกคันเลยนะครับ เพราะว่านาเป็นนาหล่มนะครับ เป็นตมครับผม ถ้าไม่ใส่จมแน่นอนครับ ทำยากมากครับ ดูปั่นนาแล้วมาดูโซนทางนี้บ้างนะครับ แม่ร้อยหว่านข้าวกับพี่ชายนะครับ ส่วนพี่สะใภ้นะครับ เป็นคนแบกนะครับ แบกข้าวไปส่งครับ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ นาพี่ชายนะครับทำตอนนี้ก็คือ 20 ไร่นะครับ หมดข้าวปลูกไปประมาณ 35 กระสอบนะครับ เฉลี่ยแล้วตกประมาณไร่ละ 1 กระสอบครึ่งถึง 2 กระสอบนะครับ 1 กระสอบเต็มเราจะมาแบ่งครึ่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลายกเราจะไม่ได้หนักเกินไปครับ แช่ไว้ 1 คืนพรุ่งนี้เราก็มาหว่านอีกครับ
บีไม่มีใครมาขโมยเหรอ
โอ้โหนาของเสือนะครับวัชพืชเต็มไปหมดเลยนะครับ โอ้เห็นแล้วหนักใจเลยครับต้องสูบน้ำทั้งวันแน่ๆเลยครับ
ติดรถกับปะปะ ไปอีหลีเด้บี มายืนรอยืนรอ ลูกย่าน <laughs> แลนกุนกุนเลย ว้าน้ำไหลออกเลย สูบน้ำลูก เป็น ว้าวยกมาเตือนเสือเสียงรถไถน่ะ แล้วตัวใหญ่แบบใหญ่มาก มีถ่ายดูหรือยังบี
สูบน้ำออกแล้วนะครับก็ต้องทำที่กั้นแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้น้ำที่อื่นนะครับไหลกลับมาที่เดิมครับเราจะได้ปั่นนาได้ครับ เพราะว่าน้ำในนาของเสือมันเยอะมากเลยนะครับไม่สามารถปั่นได้ครับต้องสูบออกก่อนนะครับ
อย่าเด้ อย่าแนมหน้าเจ้าของนาเด้นี่ อ้าว พี่ๆทุกคนครับ อุ้ยโชคดี มีได้ยังไง ดูครับ หอยปังครับ เฮ้ย แพงมากเลยนะครับ หอยปัง อันนี้หอยปังครับเนี่ย แต่อันนี้ไม่ใช่ครับเนี่ย อันนี้หอยเชอรี่ครับ หอยเชอรี่จะมีลายแบบนี้ครับ แต่หอยปังจะไม่มีลายครับเนี่ย แล้วรูปทรงก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อร่อยมากครับ เหมือนหอยโข่งครับ แต่จะใหญ่กว่าหอยโข่งครับ ถ้ามีเสือจะได้เก็บนะเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะลองหาหอยปังดูนะครับ เผื่อเจอครับ พี่ๆครับ มีแมงดาด้วยครับ แต่อันนี้น่าจะตายแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่เลย
ถ้าน้ำได้ระดับแล้วเราก็จะปิดไว้นะครับ จะลองเอารถไปเดินดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะหล่มหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูการลงนาปังนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำอะไรต่อ จะมีการบำรุงรักษายังไง เสือจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ นาของพี่ชาย 20 ไร่วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำกันประมาณ 3-4 วันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องกำนันเสือด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ